หน่อยครับ
นวลฉวี ไทยกุลค่ะ
พี่นวลชวี
ค่ะ
ไทยกุล
ค่ะ
ตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลขี้เหล็กค่ะ
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดอุบลค่ะ
อุบลราชธานีนั่นเองอ่าพริก
ค่ะสวนพริก
พริกพันธุ์อะไรเอ่ย
อัมพวาค่ะ
อัมพวากี่ไร่ครับของพี่นวลชวี
ห้าไร่ค่ะ
ห้าไร่ใช่ไหมครับตอนนี้พริกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ สอง สองเดือนกว่าๆ
สองเดือนกว่าๆ
ค่ะ
เก็บไปสักรอบยัง
เพิ่งเก็บรอบ แรก
เออเพิ่งเก็บไปรอบแรกแล้วอยู่ในช่วงของการออกดอกออกผลผลิตครับนะฮะสวยงามมากเลยครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่
ทั้งต้นทั้งตัวเม็ดพริกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ คุณอามนะคะ จากเพจแฮปปี้เกษตรออนไลน์ค่ะ ดูเม็ดพริกนะคะ สวยมาก
โอ้โหนะครับอ้าวปีนี้มีการดูแลพริกของเราอย่างไรบ้างครับ เอาอะไรมาเสริม
เอา อะไรนะ โพ
โฟที
โฟร์ทรีค่ะ
สี่เทือ <laughs> คือ
<laughs>
ชาวบ้านเรียกไม่ค่อยถูกนะ มันภาษาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ ภาษาอังกฤษ
อ่าแล้วฉีดไปหลังจากที่ฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันก็เขียวขึ้น
อืม
สวยงามขึ้น
อืม
แปลกตา
อืมนะครับ
จ้ะ
แล้วปีนี้แบบการดูแลพริกก็ค่อนข้างยากเนาะ
ยากหน่อยฝนเยอะ
อืม ฝนเยอะลมอ่าพายุก็สเปะสปะ
ค่ะ ตอนช่วงที่มันยังเดือนที่แรก
นะครับ
ปลูก
อืม
เดือนแรกนั้น
อืม
ฝนเยอะ ไม่ได้รดน้ำเป็นเดือน
อืม อืม
มีแต่ฝนทั้งนั้น
อืม
ค่ะ ก็เลย
นะการดูแลก็ค่อนข้างยาก
ยากหน่อย
อ่ะแต่แน่นอนพอฉีดพ่น
แต่มีตัวนี้มาช่วย
พอฉีดพ่นโฟทีไปแล้ว เอาโฟทีมาช่วยก็ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ
อืม อ่ะ
จ้ะ
ประทับใจไหมครับแบบนี้
ประทับใจค่ะ
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ค่ะ
โอเคเนาะ แล้วคิดว่า
จ้ะ
โฟที แพงไหมครับ พอเราเอามา
ไม่เลยค่ะ
ฉีดพ่น
ไม่เลยค่ะ
อืม ห้าไร่นี้เราหมดไปถึงซองหรือยัง
ยังค่ะ
ถึงครึ่งซองไหม
ครึ่งอยู่
อ่า
เพราะเพราะ เพราะมันไม่ได้ฉีดเยอะเนาะ
เออ
พ่น ๆ ๆ ๆ ไปเฉยๆ
ก็แสดงว่าประหยัดไหม
ประหยัดค่ะ
อ่า โอเค
ลดต้นทุนค่ะ
โอเค อ่ะ สุดยอดมาก
จ้ะ
แล้วที่สำคัญเลยความปลอดภัย
ค่ะ
อ่า นะ ปลอดภัยต่อสุขภาพเราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าคนฉีดก็ไม่มงไม่เหม็นใช่ไหม
ค่ะ
ฉีดเองไหมฮะ
ไม่ค่ะ พ่อบ้านค่ะ
พ่อบ้านอ่าก็ทำทำด้วยกัน
<chuckles> พ่อบ้านฉีดให้ ค่ะทำด้วยกันค่ะ
อ่า ว่าก็เป็นการดูแลสุขภาพของพ่อบ้านไปด้วย อ่ะแต่ที่แน่ตอนนี้ครับ
ค่ะ
พริกดกสวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมฮะ เริ่มเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ จริง ๆ แล้วอันนี้เพิ่งรุ่นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ถ้ารุ่นสามรุ่นสี่เนี่ยจะดกกว่านี้เยอะครับท่านผู้ชม แต่แน่นอนครับ อ่า ก็จะเอา โฟที มาดูแลและส่งเสริมให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอ่า
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่นวลสวีมากนะครับ
ค่ะ
ที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวของพริกให้กับพวกเราฟังผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน
ค่ะ <chuckles>
สวัสดีคร
จ้ะ สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ ตอนนี้มาอยู่ในสวนพริกครับ อ่ะไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัว